รอแต่หนาแต่ใจบ่รอ อืม ฝากด้วยนะครับฝากด้วยไม่รู้ว่าเพลงไหนจะออกก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอต้องรอดูแต่เพลงผลาฮักเนี่ย ผลาฮักเนี่ยจะ ผลาฮักจะมาท่อนฮุก ท่อนฮุกมา คือวันนั้นน่ะตั้งใจว่าจะโพสต์จะโพสต์สักโพสต์หนึ่งนี่แหละแล้วก็เข้าไปหาในเน็ตว่า เอ่อ บุญสรรสร้างมาทำให้เราได้มาเจอกันว่าจะเอาโพสต์แล้วก็โพสต์เกี่ยวกับนี่แหละ โพสต์ให้กับ เอฟ ซี ด้วยที่แบบได้มาเจอกันอะไรเงี้ย บุญวาสนานำพาเรามาเจอกันแล้วมันก็ขึ้น มันมันขึ้นมาบุญนำพาถ้าถ้าถ้าบุญนำพาวาสนาไม่ช่วย ถึงป่วยก็ไม่หาย มันมันขึ้นมาแค่นี้แหละแล้วก็แต่งต่อมันก็เลยได้เป็นเพลงนี้ มันก็เลยได้แบบ บุญนำ มันก็เลยได้เป็นเพลงเนี้ย ถ้าบุญนำพาวาสนาบ่ช่วยที่ป่วย ก็บ่หายจากที่ไหน ก็บ่หา จากหา กะสิหนี จากดี กะสิร้ายขอได้อย่าพา ให้บททดสอบของเทวดา งงไหม งงไหม เดี๋ยวจะพูดตั้งแต่ต้นเพลงให้ฟังเพลงเนี้ย ก็ต้นต้นเพลงคือความรักเลย บุญนำพาให้เฮาพ้อกันก็บุญนำพาให้เรามาเจอกันเทวดาให้เฮาฮักกันเทวดาก็เป็นส่วนร่วมที่ทำให้เรามารักกันด้วย ทั้งเทวดา ทั้งบุญนำพาวาสนาเทวดาทุกอย่าง และเป็นลิขิตของสวรรค์นำทางให้เป็นคู่ครอง แล้วก็แต่อย่าลืมนะว่าฟ้าเขายืนมองเราบนนั้น ว่าเราจะหมายว่าเราว่าว่าเอ่อว่าเฮาสิฮักกันจนฮอดไม้ปองว่าเราจะรักกันจนถึงไม้ปองจนถึงสุดๆเลยโอ้ยพี่สอนสวัสดีครับผมเดินทางพี่สอน ผมเดินทางครับสวัสดีโอมพรชนะด้วย อยู่ไสน้อง ว่าสิฮักกันจนฮอดไม้ปอง ว่าอ้ายกับน้องสิคองฮักกันชั่วนิรันดร์ ว่าว่านุเอ่อว่าไม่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 ได้แต่นุหรอกว่าคนผู้ชายคนหนึ่งจะครองรักกับผู้หญิงคนหนึ่งได้จนถึงชั่วนิรันดร์หรือเปล่า ทีนี้มาเข้า pre-hook อันนี้เอ่อ part แห่งความรักก็คือจากเริ่มแรกจนถึงก่อน pre-hook เข้ามา pre-hook ปั๊บ ก็เลยเตือน แต่ก็อย่าลืมว่าฟ้าเพิ่นได้เตือนมา สิเกิดอีหยังกะสร้างให้จับมือกันอย่างต่อไปเด้อฟ้าเขาก็เตือนนะว่า ฟ้านอกจากเขาจะยืนดูอยู่บนท้องฟ้าแล้ว เขาบอกว่าแต่ก็อย่าลืมว่าฟ้าเพิ่นได้เตือนมาจะเกิดอะไรก็ช่างขอแค่ให้จับมือกันเดิน ต่อไปและตลอดไปนะ หนีโดดบอกอมจากแตงอีหยัง มันก็เลยเข้าท่อนฮุกถ้าบุญนำพาวาสนาไม่ช่วย จากที่ป่วยอยู่เนี่ย ป่วยอยู่มีโอกาสหายใช่ไหมก็จะไม่หาย จากที่หน่ายหน่ายหน่ายก็คือแบบเริ่มที่จะเบื่ออะไรเงี้ยเริ่มที่จะเบื่อเฉยๆจากที่หน่ายก็ เริ่มที่จะเบื่อก็จะเป็นไม่รัก จากที่รักอยู่ก็จะหนีไปเลย จากที่ดีอยู่ก็จะเป็นร้ายไปเลย ไอ้ไอ้ท่อนท่อนสุดท้ายเลยขอขอได้อย่าพ่าย ให้บททดสอบของเทวดาแล้วเราจะจับมือกันเดินต่อไปได้ อืม สวัสดีทุกคนครับโอ้โห หกพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ดวงขอบคุณมากๆเลยครับผม ตู้หยอดเพลง ขอบคุณพี่สอนครับอันนี้ก็มาจาก การแต่งเพลงมาจากหนึ่งเลยนุกถามเบิ้ลปทุมราช คุณเบิ้ลปทุมราชเขาบอกว่า วันนั้นได้มีโอกาสไปนั่งคุยกับเบิ้ลอยู่อยู่บ้านเบิ้ลก็ เบิ้ลก็บอกว่า เป็น คุณมีผมเป็นไอดอลใช่ไหมผมก็เลยว่าใช่ครับ สวัสดีกฤษดามาสีเพื่อนรัก นุกก็เลยบอกว่าใช่ครับเบิ้ลก็เลยพูดมาคำหนึ่งว่าเฮ้ย ถ้ามีผมเป็นไอดอลน่ะผมแต่งเพลงแล้วร้องเอง ทำไมคุณแต่งไม่ได้ล่ะคุณต้องแต่งเพลงร้องเองให้ให้เหมือนไอดอลสิ อะไรประมาณนี้นุกก็เลยถามว่าการที่จะแต่งเพลงมันเริ่มแต่งยังไง เบิ้ลเขาก็จะแบบเป็นเป็นทฤษฎีของเขาอะไรเงี้ยก็จับคอร์ดตีคอร์ดก่อน เอาตีคอร์ดให้มันเป็นทำนองของตัวเองก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ถึงแต่งก็ลองแต่งดู สิรอฟังเบิ้ลกับวางสิ แล้ววันเวลาผ่านผ่านผ่านพ้นมาประมาณสองสามวันก็ได้มีโอกาสไปเตะบอลกับพี่สอนพี่สอนมารับไปเตะบอล ก็เลยได้ถามในมุมของพี่สอนอีกหนึ่งคนว่า พี่การที่พี่จะแต่งเพลงอ่ะพี่เริ่มจากไหน พี่สอนจะคล้ายๆเบิ้ลเลย พี่สอนจะเริ่มจากท่อนฮุกเหมือนกันท่อนฮุก แล้วก็มีมีเรื่องราวมีนิยามแล้วก็เรื่องราวอยู่ในหัวสมองก่อน ก่อนที่จะมาเป็นเพลงก็มีเรื่องราวก่อนเราจะแต่งเป็นเรื่องราวแบบนี้แบบนี้และยิ่งเป็นเรื่องราวของตัวเอง ยิ่งเป็นเรื่องราวของตัวเองอ่ะ ก็ยิ่งจะแบบ แต่งได้ง่าย อ่ายิ่งเรื่องราวของตัวเองคือเราเคยประสบปัญหาเราเคยพบเจอกับเรื่องราวเรื่องราวนี้ที่เอามาแต่งเพลงอะไรเงี้ย มีแรงบันดาลใจอะไรถึงแต่งเพลงนี้ ก็แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจอันดับแรกเลยนะ อันดับแรกเลยคือ จะ โพสต์ จะโพสต์ครับ จะเข้าโพสต์ จะเข้าโพสต์ถึง ถึง เอฟ ซี ครับ จะเข้าโพสต์ถึง เอฟ ซี ว่าแบบบุญนำพาวาสนานุกจะพูดตลอดเลยว่าบุญนำพาให้เรามาเจอกันแล้วก็ขอบคุณ เงินทุกบาทขอบคุณรางวัลจาก สวรรค์ที่ส่ง เอฟ ซี มาเป็นแฟนคลับนุกแล้วก็ส่งมาให้กับนุกอะไรเงี้ยทุกๆอย่างเลยก็ประมาณก็รูปส่วนร่วมกับ เอฟ ซี แหละครับ แต่งให้ เอฟ ซี บุญนำพาให้เราเจอกันเทวดาให้เรารักกันถ้าไม่มีบุญนำพาไม่มีวาสนาเราคงไม่ได้มาเจอกัน ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ชมนะครับ แต่ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องชมมากครับ เพราะว่า คือ มันยังไม่ได้เก่ง ก็หัดหัดไปครับ จริงๆนุกนุก ตั้งใจจะแต่งเพลงสามปีแล้ว แต่มันไม่ได้สักทีไม่มีสมาธิ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณดาวทุกดวงเลยนะ เลิกเรียนเลิกเลิกเลิกงานแล้วขับรถกลับบ้านก่อนนะ ระวังขับไปถึงบ้านแล้วผมจะไลฟ์เสร็จแล้วนะ ขอบคุณดาวทุกดวงครับ พี่เสศิธรอาจจะไม่ได้แบบขอบคุณทุกคนนะ อันนี้เอาเพลงของพี่เต๋าดีกว่าที่เพิ่งลงไปเมื่อกี้